สวัสดีครับนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเก้า นะครับ เนื้อหาของคลิปจะเป็นเรื่องของโปรแกรม JMP นะครับ ในประเด็นของการวิเคราะห์ ทางภูมิศาสตร์ นะครับ หรือ Geography Analysis นะครับ โดยใช้ฟังก์ชันของ Map Shape นะครับ ในโปรแกรม JMP นะครับ ผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการวิเคราะห์ทางด้านภูมิศาสตร์นั้น โดยทั่วไปเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้โปรแกรมเฉพาะนะครับ ใช้โปรแกรมเฉพาะในการวิเคราะห์ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งนะครับในสายสังคมศาสตร์หรือสาย อื่นนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราใช้โปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถวิเคราะห์ในลักษณะ geography ได้เลยนะครับเหตุผลเพราะว่า มันจะเกี่ยวข้องกับแผนที่นะพิกัดนะครับตำแหน่งของพิกเซลนะครับ ซึ่งแตกต่างจากการวิเคราะห์ใน การวิเคราะห์สถิติโดยทั่วไปนะครับ ที่ผู้ให้ข้อมูลนั้นจะเป็น record แต่ละ บุคคลนะครับเป็นหน่วยนะครับเป็น unit นะครับ แต่ตัว Geography นั้นมันระบุตำแหน่งแล้วก็ ของ shape ของกราฟนะครับดังนั้นมันจะมีความแตกต่างกันนะครับ ทีนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่านะครับ โปรแกรม JMP นั้นนะครับ สร้างความประทับใจให้ผมอีกนะครับในช็อตที่สองนะครับ หลังจากช็อตแรกนั้นนะครับ เป็นเรื่องประเด็นของ Image นะครับ ก็คือเราสามารถนำเข้า Image เข้ามาใน Data Analysis ได้นะครับ อันนั้นถือว่าสุดยอดแล้วนะนะครับ อันนี้นะครับ ต่อที่สองนะครับ สามารถที่จะนะครับนำข้อมูลทางภูมิศาสตร์มาวิเคราะห์ต่อได้ด้วยนะครับ ซึ่งนะครับตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้การวิเคราะห์ Geographic นะครับ Analysis ได้ ง่ายๆนะครับ โดยเพียงแค่ระบุนะครับ ชื่อประเทศกับรัฐนะครับ โดยใช้ Map นะครับตัว Map Shape นะครับ ในโปรแกรม JMP นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับไอ้ Map Shape มันอยู่ตรงไหนนะครับ Map Shape อยู่นะครับมุมด้านล่างในตัวนะครับ Graph Builder นะครับ Graph Builder นะครับ ซึ่งตัว Map Shape นั้นนะครับ ใช้งานยังไงนะครับ ใช้งานก็ใช้งานง่ายมากเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ข้อมูลของอเมริกานะครับที่เป็นรัฐนะครับ เนื่องจากว่านะครับ ซอฟต์แวร์มันน่า นะครับมันก็พัฒนาในอเมริกานะครับ ดังนั้นเขาก็เลยรองรับ รัฐนะครับ ชื่อรัฐใน อเมริกานะครับ เพียงมีชื่อรัฐนะครับ ก็สามารถที่จะนำข้อมูล มาวิเคราะห์ในลักษณะทางด้านภูมิศาสตร์ได้นะครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พวกรายได้นะครับ ของครัวเรือน ไอ คิว Region นะครับ Population นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะทั่วไปใน ทางด้านสังคมศาสตร์ที่เราคุ้นชินนะครับ หรือว่าในการวิเคราะห์ข้อมูลนั้นเราจะคุ้นชินกับพวกที่เป็น numeric กับตัว text นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเอามาวิเคราะห์ ทางสถิติได้นะครับ แต่การวิเคราะห์ทางด้านภูมิศาสตร์มันจะเกี่ยวข้องกับ ตำแหน่งพิกัด latitude longitude ตำแหน่งของอในแผนภาพนะครับ ซึ่งนะครับในจัมเองนะครับจะลิงก์จากชื่อนะครับ ชื่อรัฐนะนะชื่อรัฐชื่อประเทศนะครับ ที่เรามาดูนะครับ เมื่อเราเอาข้อมูลนะครับที่เป็น map shape นะครับ map shape ที่ใช้นี้ก็คือ state นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเขาก็จะเอาภาพ ของนะครับ รัฐในอเมริกาปรากฏมาให้นะครับ เราต้องการดู household income ก็นะครับแสดงนะครับตัวกราฟิก household income นะครับ ซึ่งก็จะบอกเราว่านะครับรัฐไหนที่มีรายได้สูงนะครับก็จะสีแดงๆนะครับ สีแดงๆ รายได้รัฐไหนที่มีรายได้ต่อหัวไม่สูงนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็ให้ภาพนะครับในการที่จะวิเคราะห์ทางภูมิศาสตร์ได้ในระดับหนึ่งนะครับ แม้จะไม่ละเอียดเท่ากับทางด้านภูมิศาสตร์ที่ใช้โปรแกรมวิเคราะห์ที่เป็นพิกเซลนะครับ หรือใช้ข้อมูลดาวเทียมพวกนี้นะครับเขาจะวิเคราะห์ข้อมูลเป็นลักษณะของพิกเซลนะครับ หรือข้อมูล ของรัฐนะครับ หรือ ทางด้านภูมิศาสตร์ที่เป็น area ขอบเขตการปกครองพวกนี้นะครับ แต่ว่า ในได้ขนาดนี้ผมผมว่าก็ดีแล้วนะครับ เพราะถ้าเราต้องใช้ข้อมูลที่เป็นทางด้านภูมิศาสตร์จ๋าๆนะนะครับ เราก็ต้องไปเรียนรู้การใช้โปรแกรมพวกนะครับ ArcView ArcInfo นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมเฉพาะทางในการวิเคราะห์ทางด้านภูมิศาสตร์นะครับ แต่ว่าตัวจัมเองนะครับ ก็ช่วยนะครับคนที่ไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านภูมิศาสตร์มากๆนะครับ สามารถวิเคราะห์ทางภูมิศาสตร์ได้ง่าย ๆนะครับ หากข้อมูลหรือตัวแปรที่เราวิเคราะห์นั้นเป็นรัฐนะครับ หรือเป็นประเทศนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างในอเมริกานะครับทีนี้มาดูตัวอย่างนะครับที่ใกล้กับเราบ้างนะครับ ก็คืออาเซียนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอาเซียนนะครับ เราอยากจะวิเคราะห์ใน กลุ่มอาเซียนของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะครับโดยกำหนดนะครับตัวอะไรครับ map shape นะครับเป็นอะไรครับเป็นประเทศนะครับในกลุ่มอาเซียนนะครับ จะใช้ country ก็ได้นะครับอ่านะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นรายชื่อของประเทศนะครับในกลุ่มอาเซียน พร้อมกับข้อมูลต่างๆนะครับที่ท่านสนใจจะวิเคราะห์นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ถ้าเกิดเราวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลที่เป็น map shape ที่เป็นนะครับประเทศในอาเซียน จะเห็นว่านะครับเขาก็จะให้กราฟของอาเซียนมานะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น จี ดี พี ก็คือนะครับตัว ชี้วัดทางด้าน Economic นะครับ ซึ่งนะครับเราก็นะครับสามารถที่จะวิเคราะห์นะครับข้อมูลต่างๆที่เราสนใจได้ โดยดูที่มิติของประเทศนะครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับให้เรานะครับ ถ้าสมัยก่อนนี้ต้องมาทำกราฟเองลำบากเหมือนกันนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะ ใช้นะครับตัว ข้อมูลที่เป็น geography นะครับมาวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นโดยใช้โปรแกรม JMP นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน ในตัวอย่างของอผมที่ยกมานะครับ ก็คือนะครับข้อมูลที่เป็นนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของนะครับสหรัฐอเมริกานะครับเป็นรัฐนะครับต่างๆในสหรัฐอเมริกาทั้งหมด ห้าสิบ รัฐนะครับ ซึ่งนะครับข้อมูลพวกนี้บางครั้งเนี่ยมันมันจะประกอบด้วยนะครับ latitude longitude หรือตำแหน่งนะครับของ รัฐนะครับ ในการวิเคราะห์นะครับ เราอาจจะไปที่กราฟนะครับเลือกนะครับ Graph Builder นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะได้ตัว Graph Builder ขึ้นมา ใน Graph Builder ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีตัว Map Shape อยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งสามารถที่จะนะครับนำตัวแปรที่เป็นลักษณะ รูปร่างนะครับ ใส่เข้ามาในอาการวิเคราะห์ได้ ยกตัวอย่างเช่นรัฐนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูป shape นะครับที่เรา สามารถที่จะนะครับได้มาง่ายๆเลย โดยที่เป็นการระบุเพียงแค่นะครับรัฐต่างๆนะครับในอเมริกานะครับ เราอาจจะสนใจที่นะครับตัวอะไรครับ population นะครับดูอันนี้ก็คือ population นะครับ เยอะสุดนั้นก็น่าจะเป็นแคลิฟอร์เนียนะครับ มีคนอยู่เยอะมากนะครับ หรือนะครับถ้าเราอยากจะดูตัวอื่นนะครับ เราก็นะครับ เอานะครับข้อมูลอื่นที่เราสนใจนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การสูบบุหรี่นะครับดูซินะครับ เพราะว่าคนสูบบุหรี่เยอะสุดนะครับ ก็จะเป็นที่ไหนครับ สีแดงๆครับ สูบบุหรี่น้อยก็คือสีน้ำเงินนะครับ รัฐยูทาห์นะครับรัฐยูทาห์ก็สูบบุหรี่น้อย อันนี้ก็คือข้อมูลทางด้านภูมิศาสตร์นะครับที่เราสามารถที่จะเอามาวิเคราะห์หรือนำเสนอเป็นกราฟิกได้นะครับโดยที่นะครับอำนวยความสะดวกให้นักวิจัยมากนะครับทีนี้นะครับผมลองเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมเปลี่ยนใหม่เป็นข้อมูลอะไรครับ ข้อมูลนะครับ ทางด้านอาเซียนที่ใกล้กับเรามากขึ้นนะครับผมก็นะครับ ใช้ชื่อประเทศนะครับใช้ชื่อประเทศนะครับ แล้วก็เราก็ลองวิเคราะห์ดูครับ ข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลประเทศและมีประชากรความหนาแน่นขนาดพื้นที่นะครับปริมาณผู้ย้ายถิ่น ภาวะเจริญพันธุ์อายุ อันนี้เป็นอายุกลางนะครับอายุกลางอายุเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ความเป็นเมืองนะครับแล้วก็รายได้อันที่นี้เรามาดูกันนะครับ เราก็เลือกใช้ Graph Builder นะครับ ข้อมูลที่เราใช้เป็นนะครับ ตัวนี้เป็น หยิบมานะครับ จะเห็นว่านะครับเมื่อผมหยิบนะครับชื่อประเทศมานะครับใส่ไปในที่ Map Shape นะครับเราจะได้แผนที่นะครับใน พื้นที่ที่เราสนใจนะครับก็คืออาเซียนนะครับ เราอยากจะดูข้อมูลอะไรครับอย่างเช่น ภาวะเจริญพันธุ์นะครับ เราก็จะพบว่านะครับภาวะเจริญพันธุ์ น้อยสุดก็คือประเทศไทยนะครับ ประชากรที่มีการเกิดมากก็คือที่ลาวกับที่ฟิลิปปินส์นะครับ รองลงมาก็จะเป็นกัมพูชานะครับ ในลักษณะนี้ก็จะชี้ให้เห็นว่านะครับข้อมูลเราสามารถวิเคราะห์นะครับได้นะครับ แม้ว่าจะไม่ใช่นะครับรัฐในอเมริกานะครับแต่ถ้าเป็นประเทศในอาเซียนนะครับหรือเป็นประเทศนะครับก็สามารถวิเคราะห์ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็น ลักษณะทางภูมิศาสตร์นะครับทีนี้นะครับ ผมจะลองนะครับเพิ่มประเทศเข้าไปนะครับผมจะเพิ่มเป็น China นะครับ ลักษณะนี้นะครับ Japan นะครับ เราก็เพิ่มเข้าไป ซึ่งนะครับถ้าเกิดเราเพิ่มเข้าไปนั้นนะครับเราจะสามารถที่วิเคราะห์ได้ไหมนะครับ อลองดูนะครับผมก็เปิดขึ้นมานะ แล้วก็เอา state นั้นใส่เข้ามาครับ จะเห็นว่านะครับเขาเพิ่มนะครับญี่ปุ่นเข้ามาให้แล้วก็จีนนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวแปรทางด้านภูมิศาสตร์นะครับชื่อประเทศนะครับเราสามารถเอามาวิเคราะห์ทางด้านภูมิศาสตร์ได้นะครับประกอบกับข้อมูลอื่นๆนะครับแต่ว่า ผมลองทดสอบดูนะครับลองใช้นะครับชื่อจังหวัดนะครับในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดภาษาไทยหรือจังหวัดภาษาอังกฤษนะครับ ก็เพราะว่าไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะครับ ดังนั้นนะครับใน ในข้อมูลทั่วไปถ้าเป็นระดับประเทศ เราก็สามารถใช้กราฟิกนี้ได้นะครับ ก็คือ Map Shape ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นรัฐนะครับ ก็คงต้องเป็นที่อเมริกานะครับเพราะว่าเป็น พื้นที่นะครับใน ที่เขาสร้างโปรแกรมตัวนี้มานะครับ อนาคตก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นเวอร์ชั่นถัดไปที่เขาจะระบุนะครับจังหวัดใน ในประเทศต่างๆนะครับ หรือเป็นรัฐเป็นมณฑลในประเทศต่างๆ ให้เราสามารถที่จะใช้ในการวิเคราะห์ภูมิศาสตร์ได้ลุ่มลึกขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่านะครับเวอร์ชันนะถัดไปนะนะครับเวอร์ชันในอนาคตของ JMP น่าจะ รวม area พื้นที่ที่เป็นระดับนะครับ ที่เป็น sub นะครับ sub area นะครับในระดับประเทศนะครับอย่างเช่นเป็นภาคเป็นจังหวัดนะครับในประเทศอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่อเมริกานะครับก็น่าจะถูกพัฒนานำเข้ามาในการวิเคราะห์ของ Map Shape นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็หวังว่าในอนาคตนั้นนะครับตัว JMP นะครับโปรแกรม JMP นั้นจะพัฒนาในฟังก์ชันนี้เข้าไปนะแล้วก็สามารถใช้ในประเทศอื่นๆได้ด้วยนะคล้ายๆกับประเทศอเมริกานะครับที่นะครับมี เขตของรัฐนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ